ครับก็ผมเท่าที่ดูตารางแล้วก็เห็นว่าท่านประธานาธิบดีท่านได้ วาง เวลาอย่างสมดุลนะครับทั้งภาคเอกชนทั้งรัฐบาลแล้วก็ทั้งภาคการเมืองรวมถึงศิลปะเมื่อคืนที่โมกา ด้วยนะครับก็ท่านคงวางแผนให้เกิดความสมดุลตรงนั้นแต่ว่าตัวผมเองก็ได้มีโอกาสขอบคุณท่านประธานาธิบดีที่แสดงถึงความห่วงใย ของ สุขภาพของประชาธิปไตยของ Health of Democracy Thai Democracy ซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่เป็นผมก็เชื่อว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นตัวผมท่านก็คงจะพูดในลักษณะนั้น รบกับผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ บัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกล ผมกลับมาแล้วครับท่านประธาน อาจจะเป็นเวลานานถึงหกเดือน ที่ผมไม่ได้มีโอกาสเข้ามาอภิปรายปัญหาของพี่น้องประชาชนในสภาแห่งนี้ จนกระทั่งแม้กระทั่งบัตรเสียบก็ยังไม่ได้ทำ แต่โชคดีที่ยังมีบัตรสำรองให้มีโอกาสได้มาพูดถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ที่ผมได้ลงไปในช่วงที่ได้รับการ หยุดการปฏิบัติหน้าที่